คงสงสัยกันบ้างแหละนะทำไมต้องมองขึ้นฟ้าให้ช่วยตอบ
หรือเมื่อสายลมพัดดอกไม้จึงแลดูดังได้รำพลิ้วไหวรายรอบ
สิ่งใดว่าสิ่งวงในต้นไม้
สั่งเมล็ดให้ขยาย
แล้วรุ่นถึงรุ่นอะไรส่งต่อมา
สู่เธอและสู่ฉัน
เหตุใดดูเหมือนตาเราคือกาแล็กซี่ขนาดจิ๋วหรือนั้น
คงสงสัยกันบ้างละนะทำไมต้องมองขึ้นฟ้าให้ช่วยตอบ ไม่เห็นต้องหาให้มันยืดยาวถามในในภาษาพวกเราถ้าจะมองให้เจอตัวตนอย่ามัวสืบสาว ไกลไปเปล่าเหนือท้องฟ้าในส่วนใหญ่ลาวในดวงใจมันแผลเก่าแค่อยากรู้ว่าเธอเป็นใครไม่ต้องสืบสาว เธอคือดาว
ใช่จ้า
ตู้ทำให้เธออึ้งละสิ
ฉันรู้มาตลอดแล้วนี่
อันที่จริงจักรวาลนรับเจ้าของทั่วหน้า
เอาใส่ในระบบไว้ทั่วฟ้า
พวกเราทุกคนนั้นก็คือเนบูล่ามาจากในเรือนจำของซุปเปอร์โนวาจนเจริญก็กระดังเล่าลึกล้ำ
และเก็บปัญญาขึ้นมาจากเงินงำลับตา
จนตอนนี้กลายเป็นดาวระยิบระยับตาไม่ไม้ไม่ได้พลังตะวันส่งให้
เห็นไหมว่าก๊าซทุกลูกมันมาจากไหน
ดูเหมือนเธอยังคงห้อยไปบนเส้นได้แขวน
แต่ว่ามองดูพวกเขาคงเข้าใจได้แม่น
งั้นฝุ่นของเธอ
คือฝุ่นของฉัน
มันสุดยอด ว้าว
ไม่เห็นต้องหาให้มันยืดยาวอยู่ไกลแค่นี้รอบๆตัวเราถ้าจะมองให้เจอตัวตนอย่ามัวสืบสาว ฉันคือดาวเธอเหมือนภาพสิ่งที่สุดพรางพราวมือแค่ไหนยังชายระวาวถ้าอยากรู้ว่าเธอเป็นใครไม่ต้องสืบสาว ฉันคือดาว
และนี่คือเรื่องราวให้เราเล่าไปที่ฉันได้ฟังแล้วยิ่งเร้าใจ เมื่อถึงรุ่งเช้าก็ยิ่งเข้าใจเราล้วนเป็นเรื่องเล่าในตัวเราไง
ถ้าพูดไม่รู้เรื่องสักเท่าไร
ไม่ยากแค่ขอเจ้าดาวเล่าให้
ดังเพิ่งพบเห็นเป็นเรื่องราวใหม่
เราล้วนเป็นเรื่องเล่าในตัวเราไงเห็นต้องหาให้มันยืดยาวอยู่ไกลแค่นี้รอบๆตัวเราถ้าจะมองให้เจอตัวตนอย่ามัวสืบสาว เธอคือดาวไม่ว่าที่ไหนที่ได้เจอดาวเราโยงใยเกี่ยวกันทุกดาวถ้าอยากรู้ว่าเธอเป็นใครไม่ต้องสืบสาว เธอคือดาว ฉันคือดาวดูสิฉันจะไม่เบา
ความมั่นใจนะใครเล่า
ฉันฉันคือดาว อู้ ฉันคือดาว
ดูสิเธอนะไม่เบา
ความมั่นใจนะใครเล่า เธอคือดาว ไม่เห็นต้องหาให้มันยืดยาว อยู่ใกล้แค่นี้รอบๆตัวเรา ถ้าจะมองให้เจอตัวตนอย่ามัวสืบสาว เธอคือดาว ไม่ว่าที่ไหนที่ได้เจอดาว พวกเราโยงใยเกี่ยวกันทุกก้าว ถ้าอยากรู้ว่าเธอเป็นใครไม่ต้องสืบสาว ฉันคือดาว